สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับช่อง pingpong Review เหมือนเคยนะครับ วันนี้ผมจะเอาไม้ Fukuhara Ai PRO ZLF มาให้ดูนะครับ ไม้นี้ผมชอบมากเลยนะครับ เนื่องจากมีความสวยงามนะครับ ทั้งกล่องไม้นะครับ แล้วก็ตัวไม้นะครับ เราไปดูกันเลยครับ กล่องไม้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เรามาเปิดกล่องไม้กันดูนะครับ ด้านในก็จะเป็นตัวไม้นะครับ มาแบบนี้นะครับ แล้วก็ในกล่องก็จะมีเขียนคำว่า I นะครับ โอเคครับ กล่องไม้จะเป็นประมาณนี้นะครับ เราไปดูตรงก้นกล่องกันนะครับ ก็จะมีสีสันประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งของกล่องนะครับ หัวกล่องก็จะเป็นบัตเตอร์ฟลายนะครับ ท้ายกล่องอีกทีหนึ่งครับ ก็จะเป็นอะไรต่างๆนะครับ ข้อมูลต่างๆ โอเคครับ เรามาดูตัวไม้กันนะครับ ตัวไม้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ที่สวยที่หนึ่งก็คือด้าม ด้ามของไม้นะครับ ก็ดีไซน์มาสวยงามนะครับ เน้นความสดใสนะครับ สีสันน่ารักนะครับ สวยงาม ด้านนี้ก็จะเป็น มีโลโก้บัตเตอร์ฟลายนะครับ สำหรับตูดไม้ครับสำหรับไม้ Fukuhara Ai นะครับ Pro ZLF นะครับ เป็นไม้เจ็ดชั้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูชั้นไม้ เป็นชั้นไม้เจ็ดชั้นนะครับ โดยมีการวางชั้นไม้แบบ Inner Fiber นะครับ ก็คือวางชั้น ZLF นะครับ ไว้ด้านในนะครับ คือสองชั้นแรกนะครับ จะเป็นชั้นไม้ธรรมชาตินะครับ ชั้นที่สามนะครับ ถึงจะเป็น ZLF นะครับ ถัดจาก Z ถัดจาก ZLF ก็จะเป็นแกนไม้นะครับ พอถัดจากแกนไม้ก็จะเป็น ZLF นะครับ แล้วก็ถัดออกจาก ZLF ก็จะเป็นชั้นไม้ธรรมชาติอีกสองชั้นนะครับ รวมทั้งหมดจะเป็นเจ็ดชั้นนะครับ ก็นี่คือการวางชั้นไม้นะครับ ในลักษณะของ Inner นะครับ ก็คือนำไส้วัสดุพิเศษนะครับ วางไว้ชั้นชั้นด้านในนะครับ โดยสองชั้นแรกนะครับ จะเป็นไม้ธรรมชาตินะครับ ก็คลิปของวันนี้ก็สั้นๆคร่าวๆแค่นี้ครับ ก็จะเอาไม้ที่ผมชอบ มาให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเออมันก็ สวยดีนะครับ ผมชอบมากเลยไม้นี้ ทั้ง สีสันแล้วก็ ทั้งสีสันของตัวไม้นะครับ แล้วก็ ทั้งกล่องนะครับ ปิงปองรีวิววันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ หากเพื่อนๆมีอะไรจะคอมเมนต์มาก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับ ขอบคุณครับ
ช่วยกดไลค์กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้คลิปนี้ด้วยค่ะ